ค่ะวันนี้พวกเราจะมาเก็บอินทผลัมนะคะ
อ่าแม่ลีมาถึงก็ ถามถึงแต่ต้นนี้เลยนะคะ
นี่ค่ะ
อ๋อแม่ลีก็จะฝันถึงแต่ต้นนี้แหละ
เพราะว่าลูกใหญ่ค่ะ
เพราะว่าลูกใหญ่นะแต่ว่ายังไม่เหลือง
ยังไม่สุกดีค่ะยังไม่เหลือง
เริ่มเหลืองนิดๆแล้วนะ อ่าอันนี้นะคะ ที่เราจองเอาไว้ เป็นไงคะพอใจไหมคะ
พอใจค่ะ แล้วเราจะมาดูของสวยๆนะคะ แล้วก็รับประทานอร่อย
<laughs>
สวยมากค่ะ สุกเหลืองอร่ามเลย
ตัดอินทผลัมนี่ตัดแบบไหนคะ
ก็กรรไกรนะครับ ก็ชึบเลยง่ายๆเองครับ
อืม ง่ายๆเนาะ
ครับ
อืม
แต่ต้องประคองให้ดีหน่อยเพราะว่าบางบางจั่นนะมันจะใหญ่แล้วมันมันจะหล่น
อ๋อหล่นมาเนาะมัน
ครับต้องคำนวณน้ำหนักให้ดีหน่อยครับ อืม
อืม
อ่าเดี๋ยวแม่ลีจะตัด
อ่าแล้ว
อืม
เจ้าของตัดเลยครับ
อ่าเชิญค่ะคุณแม่ลีค่ะ
<laughs> ให้เป็นเจ้าของเลย
อ่านั่นนี่
เหนียวเหมือนกันเนาะ
แม่ลีตัดไม่ได้
<laughs> มาเดี๋ยวพี่จะตัด เดี๋ยวให้ลุงตัดให้
อันนี้ค่ะ
<laughs>
ก็จริงๆแล้วก็จะตัดให้พอกำนะ
อ๋อ
อ๋อต้องมีเทคนิคถึงถามว่า
พอกำแบบว่า มีที่หิ้วหน่อยอะไรเงี้ยนะ
เออใช่ มันก็จะสวยเนาะ
ครับ
แม่ลีเล่นไปตัดตรง
อืม
อืม
เกือบจะสุก
ต้องต้องผู้ชำนาญการนะนี่ตัด
ครับ
โอ้
อ่า
จะมีถุงนั้นด้วย
อ่ะ
นี่
สวยมาก
เราต้อง ไปเอาไว้ให้มันลืมต้นอีก
อ๋อ
อ๋อ ครับ
ยังทานไม่ได้เลยใช่ไหมคะ
ทาน
อันนี้ทานไม่ได้เหรอคะ
ทานเลยก็ได้แบบว่าเราเลือกแบบว่าถ้าถ้าจะทานของของเราเองอ่ะเราก็เก็บไอ้ตัวที่สุก
เอาอันสีเหลือง จัดเนาะ อ่า
งอมแล้วอ่ะทานเลยอย่างเงี้ย ครับ
อืมเอาอันที่สุกงอมก่อนเนาะไอ้เขียวๆก็ให้มันลืมก่อนเนาะ
ครับครับ ครับ เขาให้ไปแช่ในช่องฟิตอ่ะประมาณสองคืน
ค่ะ
อ๋อ
อืม
แล้วจะอร่อยมากเลย
อ๋อ
จะบอก วิธีการรับประทาน
ที่การรับประทานแช่ในช่องฟิต
ครับ รสชาติ ครับ รสชาตินี่มันจะเปลี่ยนไปจากนี่
โอ
อืมตอน้นี้มันเป็นอีกแบบหนึ่งพอแช่แล้วก็เขาเรียกว่ามันลืมต้นนะมันก็จะเป็นอีกแบบหนึ่ง
อืม อ๋อสองคืน
ครับ
อ๋อ
อร่อยมากเลย
อ่านี่ค่ะ อินทผลัมนะคะ ที่เรามาตัด
สี่กิโลหนึ่งขีดนะ
หนึ่งขีดค่ะ
พี่เสียงบอกว่าลดค่าก้านให้หนึ่งขีดนะเป็นสี่กิโลถ้วน สี่กิโลถ้วนตกไปเท่าไหร่
พันสี่ค่ะ
ครับ
สามร้อย
อ่าหนึ่งพันสี่ร้อยบาทเห็นไหม
ค่ะ
อื
เย้ ได้ของดี
แล้วเราก็จะมาแบบสามระลอกนะคะ สามครั้งนะคะ โอเคพอใจนะคะ
พอใจค่ะ
สวนก็สวยแล้วเนี่ย
ไม่ปิดหรอกครับไม่รู้จะปิดทำไมออกที่หลังยังเขียวอยู่เลย
อันนี้ก็จะดูไปเรื่อยๆนะเพราะว่าชอบรับประทานฟัน
โอ้ยังเขียวอยู่เลยค่ะ
เขียว
ฟันเขาด
แต่ไม่ค่อยโตเท่าไหร่
ีนะ
ครับมันยัง
เท่าเท่าที่เราเก็บนะคะ
อืม
มันจะเป็นแบบต้นหลังนี่มันยังโตไม่เต็มที่นะ
อืม
ค่ะ
อืม
ครับ
นี่ค่ะยังเขียวอยู่
ยังเขียวอยู่
ยังเคี้ยวอ่อนๆเลยเนาะ
อ่อนๆค่ะ
ครับ ครับ
อืม พี่เสียงก็ทำอะไรนะรอบรอบ รอบรอบๆใบเนาะ
ทางรอบๆค่ะ
ถางรอบๆให้เป็นหลุมนิดหน่อยนะคะ
ครับรอบๆเป็นเป็นวง
เออเป็นวง
อ่าเป็นวงเวลาเวลาหน้าแล้งอ่ะเราลดน้ำเราลดน้ำให้น้ำมันอยู่ในวงนี้แหละ
อื ม
ค่ะ
ครับ
แต่หน้าฝนถ้าน้ำเยอะก็มีทางระบายให้นะคะเนี่ย
ครับถ้าน้ำมันเยอะก็ระบายออก
อืมนะก็ พามาดูวิธีการปลูกนะคะ อาจจะจับได้ไม่ครบแต่ว่าก็ได้ความรู้เพิ่มเติมนะคะ ต้นเริ่มสวยแล้วค่ะ เราก็จะกลับกันแล้วค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ครับครับ
ที่พาชมสวนแล้วก็ให้ความรู้
โอกาสหน้าเชิญครับ
ค่ะต้องมาอีกสองรอบอยู่แล้ว
เชิญ
สองรอบค่ะที่มา
ไม่ต้องรอหรอกปีหน้ามาด้วย
ค่ะ
ค่ะปีหน้าก็มาค่ะทางสะดวกมากเลยนะคะนี่
ครับ
ทางสวยมาก
ทางสะดวกจากข้างโรงเรียนบ้านศาลาก็มาตรงข้ามเลยนะคะนี่ได้ถนนใหม่นะคะลาดยางใหม่
กำลังลาดยางอยู่ครับ
สะดวกสบายเลยนะคะมาถึง
ค่ะติดถนนพอดีเลย
มาถึงสวนเลยนะนี่ค่ะ เดี๋ยวปีหน้าก็จะเห็นความสมบูรณ์เพิ่มขึ้นน่าจะได้ประมาณ
สามไร่
สามไร่
โอ้ยสามไร่
ครับครับ
โอ้
สองไร่ก็น่าจะมากกว่าสามไร่ก็
อืม
สามไร่แล้วก็เพิ่มอีกประมาณเท่าไหร่นะลุงว่าเท่าไหร่สี่สิบสี่สิบต้น
ก็ ตีไปสามไร่ สี่สิบ ครับสี่สิบกว่าต้นอยู่
รวมสี่สิบกว่าต้นอ่ะ
พอดีซื้อมาห้าสิบต้นแล้วก็มีเขามาแบ่งไปมั่ง ก็เลยคงเหลืออยู่ประมาณสี่สิบต้น
อ๋อค่ะ ค่ะ
ครับ
ประมาณสามไร่กว่าๆก็จะดูดูอลังการกว่านี้นะคะ
ครับ
แต่ขณะนี้ลูกก็อลังการมากลูกใหญ่ๆมากนะคะ
ค่ะลูกอลังการค่ะ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง
ค่ะ ค่ะ
ลูกตัวนั้น
<laughs> รอใช่ไหมรอตัวนั้นอย่างเดียวเลย
เรา
ครับ
จะไปเทียบกับลูกหมาก
เดี๋ยวจะเอาไปเทียบกับลูกมา
<laughs> ค่ะ เรากลับเลยนะคะ
ค่ะ
ครับผมครับ
ค่ะขอบคุณมากค่ะให้ลุงสุขภาพแข็งแรง
ครับ ครับผมขอบคุณครับ
ค่ะค่ะ